สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ก็เชิญพี่น้องท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องล็อกกี้นี่สายจวดเช่นเคยครับ อันนี้ก็เกี่ยวข้าวนาตัวเองครับ วันนี้ก็ อุ้มที่สองครับกำลังมาลง อุ้มแรกลงไปแล้วครับ อันนี้อุ้มที่สอง นี่ครับ วนมาถึงที่นาตัวเองแล้วนะ ก็ขอให้มันหมานเฮงๆได้หลายๆเด้อหน้าแต่ของเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายข้าวใส่ครับ อุ้มแรกถ่ายไปแล้ว อันนี้อุ้มสองครับ เออมึงก็เหยียบไปทั่วทีบทั่วแดนนะฮะมึง <laughs> โอ้ย เต้ง เต้ง อุ้มต่อไปเอามาลงฝั่งนี้เด้อ เอามาลงนี่มานี่เฉียงเฉียงมาลงฝั่งนี้ นี่ครับ เก็บ เก็บเอาหันก่อน เก็บหันก่อนเด้อ บอกให้ไปเก็บตรงข้าวล้มก่อนครับ เหลืออยู่นิดเดียว ประมาณสองหน้าก็หมด ข้าวตัวนี้ก็ ชุ่มฉ่ำ ข้าวไหลดีครับ เม็ดสวยด้วยนี่ เม็ดข้าวสวยด้วยครับ ข้าวสะอาด อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเกี่ยวสะอาดนะครับ <laughs> ลง ลงไปในรูแล้ว <laughs> ลงไปในรูแล้วพี่น้อง คันนี้เวลาข้าวเต็มก็จะมีสัญญาณร้องเตือน แต่คันนู้นไม่มีครับ พอดีผมถอดสายสัญญาณมันออก อันนี้ข้าวมัน ก็มีชุ่มหน่อยๆ เนื่องจากว่าเปียกน้ำ ข้าวล้มครับ เราแก่เต้งลงไปทำอะไรในรู โอ้ยรีบขึ้นมาเด้อ อันตรายอันตราย อ่ะ อันนี้ ถามว่าอันตรายไหมก็ ก็อันตรายครับแต่ว่า เอ่อข้างในเนี่ยเขาจะมีตัวระบบป้องกันการลื่นถลายลงไปเหยียบสกรูอยู่นะครับ มันจะมีเป็นฉาก เป็นฉากคุมไว้คุมท่อสกรูปล่อยข้าวไว้เราสามารถเหยียบหรือไอ้นี่ข้าวได้นะครับเข้าไป เขี่ยข้าวข้างในได้นะครับ เหมือนกับรถใหญ่ครับเหมือนกันกับรถเกี่ยวใหญ่นะครับ ปีนี้คงไม่มีนาแปลงไหนที่สามารถเกี่ยวได้เยอะนะครับ นอกจากของน้าตุน ของน้าที่ไปขายนี่แหละครับที่เอาไปขายเมื่อวาน นะที่นู่นก็จะได้อยู่ประมาณ เบ็ดเสร็จแล้วตกไปเก้าตันกว่าแล้วครับแล้วก็เอาเหลือไว้อีก เหลือไว้ประมาณสามตันครับ ที่เหลือเก็บไว้อีกประมาณสามตันข้าวแกได้ประมาณสิบเอ็ดตันครับปีนี้ แต่ยังเกี่ยวไม่หมดนะครับยังเกี่ยวไม่หมด ยังเหลืออีกสองทุ่งนะครับ ของแก ก็ มาลุ้นกันว่าปีนี้น้าตุ่นจะได้ ข้าวได้กำไรเท่าไหร่ นะครับ นี่แม่บ้านผมเย็บ เย็บผ้าให้ไม่ไม่ดีเท่าไหร่มันมันดึงลงมานะครับต้องพันอย่างนี้เลยนี่ ป้องกันมันพันมันดึงลงมานะครับนี่เย็บเผื่ออย่างนี้เลยไม่ต้องไปสนใจมันว่ามันจะ สวยงามไม่สวยงามนะครับ โอ้ เอาเดี๋ยวรออุ้มต่อไปครับ ตอนนี้พวกเพิ่งได้ สองอุ้มเอง นี่ครับ ก็ได้มา สองอุ้มเพราะมันเป็นอุ้มรถเล็กเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ผมคิดว่าข้าวผมก็น่าจะได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ดอุ้มแต่ว่า อุ้มหนึ่งที่อุ้มเดินมานี่ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดร้อยโลนะครับจะไม่ถึงตัน เพราะว่าไม่งั้นมันจะขับมาลำบากนะครับ วันนี้ที่หมู่บ้านก็มีงานบุญนะครับ งานบุญอัฐะหรือ กฐินย่อยนะครับเขาเรียกกฐินย่อยถ้าภาษาไทยนะครับแต่ถ้าเป็น ภาษาไทยก็ไอภาษาอีสานก็บุญอัฐะนะครับผม นี่ กิ่งมาเบิ่งรถบ่กิ่ง โอ้ย นอนหัวกระตื่นบ่นี่ <laughs> กิ่งหน่อย ได้ยักโตมื้อนั้นใส่เบ็ด
โอ้ยได้หลายตัวอยู่ตัวบ่ใหญ่
เต้ ปลาข้อวะ
ตัวน้อย
โอ้ยมือน่ะมือมาเปิดปากท่อน้ำอยู่อุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆแลนจุดๆๆอยู่ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงเท่าแก่เต้ง เกี่ยว ข้างเสาไฟฟ้าครับ อันตรายนะครับเกี่ยวข้างเสาไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่ามันจะมีสลิงไอ้สลิงขึงใช่ไหม สลิงตัวขึง กันเสาล้มนะ เวลาเราเกี่ยวถ้าบางคนถอยไม่ดีนะครับแล้วก็ลืมว่ามีสลิงนี่ เล่นสลิงขาดเลยนะครับนี่สลิงตัวนี้ขาดได้เลยนะ สลิงขึงเสาเนี่ย เคยมีมาแล้วนะครับ เล่นเอาซะสลิงขาดเลย อันนี้ก็เกี่ยวเก็บ เก็บตรงข้าวล้ม ผมให้มาเก็บตรงข้าวล้มนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็ตะกุยเอาเนี่ยข้าวล้มนิดนึง ส่วนเจ้าขุนดันก็นู่นแหละครับลากยาวไปนู่นเลยนะครับ ทำเป็นผืนเดียวนะครับทำเป็นแปลงเดียว ไม่ได้ทำเป็นล็อกๆนะ ก็ผืนนี้ก็ สิบไร่ครับ ข้าวมันล้มครับ ก็เกี่ยวลำบากนิดนึง น้ำมันเยอะด้วยครับ พอน้ำจะแห้งหน่อยก็เทลงมาใส่ พอน้ำเริ่มจะแห้งหน่อยก็เทลงมาใส่ สรุปแล้วก็เลยไม่ได้แห้งสักทีครับ ตกอยู่อย่างเงี้ย เก็บมุมไม่เสร็จครับ ส่วนฝั่งนี้แหลมก็หาเกี่ยวข้าวล้มแล้วก็ตาม มุมต้นไม้แกคันนาตรงนี้ผมเอาออกหมดแล้วครับผมจัดการหมดแล้วแนวเสาไฟฟ้า สายสลิงตรงนั้นน้ำลึกมากเลยนั่น ผมลงไปปุ๊บหายไปทั้งขาเลย ต้องแบ่งแบ่งครึ่งครับถ้าไม่แบ่งครึ่งไม่ได้เพราะว่า มันแปลงใหญ่ แหลมหางนก โอ้น้ำเยอะมากดู มันดึงข้าวลงไปก่อนเลยนู่น ข้าวเอียงไปก่อนรถอีก นี่ครับจุดอันตราย ต้องระวังนะครับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ใครที่เกี่ยวข้าวข้างเสาไฟฟ้าข้างอะไรก็ระวัง นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ไม่ต้องเข้าไปครับ แต่อย่าง คนขับรถเกี่ยวผมนี่เกี่ยวจนรู้หมดแล้วว่า เสาไฟอยู่ตรงไหน อ่ะ ต้องใช้ไหวพริบตัวเองครับใช้ไหวพริบตัวเอง อันตราย ห้ามเข้าใกล้ไฟฟ้าแรงสูง <laughs> แหลมบอกว่าว่าได้เล่มมา โอ้ถ้าแกเต้งนี่ เอาจนว่าได้เล่มเว้ย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมไปเอายางรถให้น้องก่อน bye bye ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้ย